ISUZU D-MAX X-SERIES รถยนต์สุดแกร่งทรงพลังที่ลงตัวสุดๆ ในเวลานี้ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอยู่กับจีน่าที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์มานำเสนอรถยนต์ที่เรียกว่าเป็นสายลุยอีกหนึ่งคันเลยล่ะค่ะ แล้วก็เป็นแบรนด์ของในใจหลาย ๆ คนที่ชื่นชอบมาก ๆ เลยกับ ISUZU D-MAX HILANDER X Series ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเป็นการ co กันระหว่าง X Series แล้วก็ HILANDER ที่ลงตัว เขาเป็นสัญลักษณ์ในความเท่อยู่แล้ว ในเรื่องของเอกลักษณ์ลวดลายของเขา ซึ่งจะมีลวดลายสติกเกอร์ตรงกลางแบบนี้นะคะ ในส่วนของ HILANDER แน่นอนค่ะ เป็นรถยนต์ยกสูงที่ทรงพลังและการมองการไกลเป็นไปได้อย่างดีนะคะ ซึ่ง 2 อย่างนี้ค่ะ มารวมกันเป็นสิ่งนี้ค่ะ ได้ทั้งความเท่แล้วก็ได้ทั้งความสะดวกสบาย แล้วก็ความสมรรถนะที่แรงกล้าแบบนี้นะคะ คันนี้จะมาด้วยสีดำนะคะ เป็นสีเอกลักษณ์เฉพาะของเขาเลย แล้วก็มีลวดลายของ X Series มาพร้อมสับนะคะ คันนี้เพิ่มเติมนิดนึงในส่วนของ X Series HILANDER ในส่วนของโลโก้หรือว่าลวดลายนั้น เขาจะไม่เหมือนตัวอื่นค่ะ ซึ่ง X Series HILANDER รุ่นนี้นะคะ ก็จะมีโลโก้ในส่วนของสีแดงนะคะ ทุกส่วนเลยก็เป็นสัญลักษณ์ของเขาซึ่งได้ดีมากๆ คันนี้เดี๋ยวมีขับฟรีให้ 90 วันด้วยนะคะ ซื้อวันนี้นะคะ ผ่อนอีกทีประมาณหลังเมษาเลยนะคะ ออกรถง่ายอนุมัติไวที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะ ใครอยากได้รถไวๆมานี่เลยค่ะ 1 ชั่วโมงเท่านั้น บัตรใบเดียวแค่นั้นพอค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ในส่วนของออปชันเพิ่มเติมนะคะ บันไดข้างขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของหูกระจกเป็นโครเมียมนะคะ อย่างสวยแล้ว เอกลักษณ์โลโก้ทุกอย่างสีแดงเนาะ แล้วก็ในเรื่องของข้างหลังนะคะมี roll bar ให้ ก็ใครที่ต้องการไปขนของจุของใส่ของนู่นนี่นั่นนะคะคันนี้ถือว่าเป็นการจุของแล้วก็ตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยกับรถคันนี้ค่ะใครอยากได้รถสมรรถนะที่ลงตัวแบบนี้มาหาศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์เลยค่ะ น้องคันนี้เหลือคันสุดท้ายแล้วค่ะ มาต่อในส่วนของภายในห้องโดยสารค่ะ ภายในห้องโดยสารถือว่าดีเลยนะ เพราะคันนี้เนี่ยเขาอย่างแรกเลย น่าสนใจมากๆ คันนี้ไม่จำเป็นจะต้องเสียบกุญแจนะคะ พี่แค่เอากุญแจ immobilizer แบบนี้มาวางไว้แล้วก็สตาร์ทรถง่ายๆได้เลยนะคะ อย่างนี้ ในส่วนของโลโก้ต่างๆลวดลายต่างๆ สวยงามชัดเจนนะคะ ภายในคุมทีมดำแดงนะคะ แล้วก็เบาะเป็นเบาะผ้าซึ่งทำความสะอาดง่าย ไม่ดูดความร้อนอีกด้วย ภายในมีอะไรอีกในส่วนของที่เราไม่พูดถึงไม่ได้ในเรื่องของ media นั่นเอง media นะคะ สามารถเล่นใส่ Memory Card ได้หรือว่าเชื่อมต่อพอร์ตนอกทุกอย่างได้เลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ เชื่อมโทรศัพท์มือถือได้ทุกอย่างเลย set up ตั้งค่ากันได้เลยนะคะคันนี้ได้ส่วนลดเยอะมากๆเลย ใครอยากได้อยากโดนรีบเข้ามานะ แล้วก็อย่างที่ว่าไปเดี๋ยวมีรับประกันหลังการขายนานสูงสุดให้ถึง 2 ปีเลย แล้วเราการันตีได้เลยนะคะ รถไม่เคยชนพลิกคว่ำจมน้ำทำสีมาอย่างแน่นอนค่ะ รถสวยแน่นอน คันนี้มี warranty จาก Car Inspection ให้ด้วยนะคะ ซึ่งจะได้มาตรฐานระดับ 5 ดาวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างโครงสร้างห้องเครื่องภายในหรือว่าทุกอย่างนะคะ อันนี้คือในรูปแบบฉบับย่อนะคะ แต่ฉบับเต็มเนี่ยเขาจะมาเป็นเล่มรายงานเลยล่ะค่ะ ใครที่อยู่ทางไกลนะคะ เน้นย้ำชัดเจนมากๆว่าไว้ใจศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะคะ มีการตรวจเช็คมาตรฐานระดับสากลค่ะพละกำลังนะคะ คันนี้เครื่องยนต์อยู่ที่ 2,500 ซีซีค่ะ ทุกอย่างเป็นชุดเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลย เติมน้ำมันดีเซลนะคะ คันนี้ได้เลย ในเรื่องของหัวน็อตหรือแม้แต่จุดแต้ม QC จากโรงงานทุกอย่างไม่เคยขยับทุกอย่างยังเดิมจากโรงงานอยู่เลย 100% นะคะ แต่ว่า D-Max ไม่ได้มีดีเพียงแค่ในเรื่องของสุดคุ้มเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจีน่าจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไม ใครยังไม่ตัดสินใจตัดสินใจทันทีได้เลยนะคะ ถ้าซื้อสด 469,000 จัดไปได้เลย ออกรถ100เดียวค่ะ ถ้าในกรณีที่เครดิตดีนะคะ มาได้เลย ในส่วนของ ซื้อสดไม่บวก VAT เพิ่มนะคะ no VAT ไม่ชาร์จ VAT นะคะ 469,000 ราคานี้คุ้มมากเลยค่ะ เอางี้ 100 บาท เดี๋ยวส่งฟรีให้ทั่วไทยนะคะ ที่นี่ครบจบที่ 100 บาทแล้วค่ะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม ฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการค่ะ ทุกอย่างฟรีหมด ในเรื่องของของแถมเดี๋ยวแถมช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงให้ด้วย มีขับฟรี 90 วัน แล้วก็มีรับประกันหลังการขายนานสูงสุดถึง 2 ปีค่ะ เพราะฉะนั้นทักหาศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันได้เลยค่ะที่ข้างล่างนี้เลย ใครสนใจรถยนต์คันนี้รีบหน่อยนะคะ น้อง rare item สุดๆเลยค่ะ